ด่วนคืนนี้อีสานเหนือรับมือ ใต้ฝนตกหนัก 13-15 ธันวาคม รอบหน้าแรงกว่าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอังคารที่ 12 ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่สภาพอากาศหนาวเย็น บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ฝนบริเวณภาคใต้ คาดการณ์สภาพอากาศในอีก 10 วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณภาคเหนือ ในช่วงนี้ 12-13 ธันวาคม ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่พัดเข้ามาปกคลุม เป็นตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่บางส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา จึงทำให้ในช่วงเช้ามีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามานะครับ จากมวลอากาศเย็นที่ถอยขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ โดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ดังนั้นอุณหภูมิต่ำสุดจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เป็น 21-23 องศา แต่ยังคงมีอากาศหนาวบริเวณพื้นที่ยอดดอยนะครับ ต่ำสุด 11-15 องศา จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ 1014-1016 เฮกโตปาสคาลที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมนะครับ ส่วนสูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่ายอยู่ที่ 33 จนถึง 37 องศา ซึ่งนะครับพื้นราบอยู่ที่ 21-23 องศา โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้านะครับ ยังคงมีอากาศเย็นจากเส้นความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014-1016 เฮกโตปาสคาลปกคลุม ทำให้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด 14-18 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้พื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลาง จะมีหมอกบางในตอนเช้า และมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคตะวันออกก็จะมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนเข้ามาร้อยละ 30 ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 30 ส่วนมากพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ นอกจากนั้นพื้นที่ภาคใต้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 13-15 ธันวาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างและฝั่งตะวันออก ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซียนะครับ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่อันดามันต่อไป ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ 13-15 ธันวาคม 2566 นะครับ หลังจากนั้น 16-21 ธันวาคม ฝนจะลดลงบ้างนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งคาดว่านะครับ ในช่วงนี้มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุม 12-14 ธันวาคม มวลอากาศเย็นเล็กน้อยถึงปานกลางปกคลุม เฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ไม่ถึงภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล จึงมีอากาศเย็นเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานเท่านั้น หลังจากนั้น 15 ธันวาคม มวลอากาศเย็นอ่อนอากาศอุ่นขึ้นนะครับ 16 ธันวาคมในช่วงเย็นหลัง 18 นาฬิกาจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาอีสานฝั่งตะวันออกก่อน จากนั้น 17 ธันวาคมจะกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ จนถึง 23 ธันวาคม จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาตลอดทั้งช่วงนะครับ จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ 1014 จนถึง 1026 เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุม จึงจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ในบางพื้นที่ยอดดอยยอดภูจะได้สัมผัสกับตัวเลขหลักเดียวนะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด คาดว่าใกล้ถึงวันกรมอุตุน่าจะออกประกาศแจ้งเตือนกันนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนสภาพอากาศเมื่อวานนี้ 12 ธันวาคม 2566 ภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลไม่มีฝนนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดระยอง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งเช่นกันนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดนครปฐมและสระบุรี ส่วนภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ฝั่งตะวันออกมีฝน 40% ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 14.2 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ส่วนฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 30 ฝนสูงสุดวัดได้ 10.5 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองภูเก็ต ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวานนี้ 11 ธันวาคม 2566 นะครับ ต่ำสุดบริเวณพื้นที่ยอดดอย 10.5 องศาที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่ ส่วนต่ำสุดที่ยอดภูอยู่ที่ 14 องศาที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ส่วนพื้นราบนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 19.6 องศาเซลเซียส ที่บริเวณพื้นที่ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ส่วนในวันนี้แอดมินมีเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาฝาก ในด้านของการแนะอพยพหนีไฟอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อช่วยชีวิตให้รอดปลอดภัย ผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ส่วนใหญ่เกิดจากการสำลักควัน เนื่องจากไม่มีความรู้ในการอพยพหนีไฟอย่างถูกวิธี ดังนั้นแอดมินจึงมีวิธีการหนีไฟอย่างถูกวิธีและถูกต้องมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กรณีติดอยู่ในอาคารให้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ภายนอก ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก หรือใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่ อัดอากาศแล้วนำมาคลุมศีรษะ ห้ามใช้ลิฟต์ในการอพยพหนีไฟ เพราะอาจติดค้างภายในลิฟต์ทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตได้ อพยพไปตามเส้นทางหนีไฟที่ปลอดภัย เพื่อออกจากอาคารทางประตูฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไม่กลับเข้าไปในอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ เพราะอาจถูกไฟคลอกหรืออาคารถล่มทับได้นะครับ หมอบคลานต่ำหรือย่อตัวใกล้กับพื้นในระยะไม่เกิน 1 ฟุต จะช่วยลดการสูดดมควันไฟนะครับ กรณีไฟลุกลามติดเสื้อผ้า ห้ามวิ่งเด็ดขาด หากไม่สามารถถอดเสื้อผ้าออกได้ ให้นอนกลิ้งตัวไปกับพื้นเพื่อให้ไฟดับนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ